อาจารย์เป็ด podcast ตอนจีนคิด โลกเปลี่ยนนวัตกรรมเทคจีนพลิกโลก เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นมาฟังกันเลยครับ
ก็ก็ก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์ช่องผมอยู่นะ และเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ รบกวนให้กำลังใจกดติดตามกดไลค์กด see first ช่องนี้กันไว้ด้วยขอบคุณจ้า
เวลาเราพูดถึงเทคโนโลยีจากจีนเนี่ยหลายคนอาจจะยังนึกถึงภาพของสินค้าลอกเลียนแบบอยู่ใช่ไหมครับ แต่ภาพจำนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอีกต่อไปแล้วครับ เพราะวันนี้จีนได้กลายเป็นผู้สร้างนวัตกรรมที่กำลังเปลี่ยนโลกของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ พอได้ยินคำว่าเทคโนโลยีจีน ภาพแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวคืออะไร ลองเก็บคำตอบนั้นไว้ในใจก่อนนะครับ เพราะเรื่องราวที่เราจะคุยกันต่อจากนี้ อาจทำให้มุมมองนั้นเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ครับ โลกมันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ ซึ่งประโยคนี้เนี่ยแม้จะฟังดูง่ายๆนะครับ แต่มันคือหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันเลย เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้ไม่ใช่สิ่งที่กำลังจะเกิด แต่มันได้เกิดขึ้นแล้ว และกำลังส่งผลกระทบไปทั่วทั้งโลกเลยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันดีกว่าว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ และใครคือผู้ที่จุดประกายการเดินทางจากผู้ตาม สู่การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม เชื่อไหมครับว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เริ่มในโรงงานใหญ่โตอะไรเลยนะ แต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ครับ ในหอพักมหาวิทยาลัยที่ฮ่องกงเมื่อปี สองพันหก มีนักศึกษาคนหนึ่งชื่อแฟรงค์หวัง ได้ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า ดี เจ ไอ หรือ Dajiang Innovations ขึ้นมา แล้วจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ วันนั้นนะครับ โอ้โห ดี เจ ไอ เติบโตแบบก้าวกระโดด ชนิดที่ว่าไม่น่าเชื่อเลย ตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปดูตลาดโดรนทั่วโลกนะ โดรน สิบ ลำจะเป็นของ ดี เจ ไอ ไปแล้ว เจ็ด ลำครับ คือเรียกว่าครองตลาดแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับ แล้วอะไรล่ะคือเบื้องหลังความสำเร็จขนาดนี้คำตอบก็คือเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญของเขาเลยครับ ที่เรียกว่า Gimbal Stabilization พูดง่ายๆก็คือระบบกันสั่นอัจฉริยะ ที่ทำให้กล้องนิ่งสนิทเลยนะ แม้ตัวโดรนจะสั่นแค่ไหนก็ตาม โอ้โห นวัตกรรมนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่หนังฮอลลีวูดฟอร์มยักษ์ ไปจนถึงการกู้ภัยแล้วก็เกษตรกรรมสมัยใหม่เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ดี เจ ไอ เนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะ ต่อจากนี้เราจะไปดูบริษัทที่ก้าวไปไกลกว่านั้นอีก คือพวกเขาไม่ได้แค่สำเร็จนะ แต่กลายเป็นผู้พลิกเกมที่เข้ามาเขียนกฎของอุตสาหกรรมขึ้นมาใหม่เลย ในระดับโลกด้วย แน่นอนครับ พูดถึงผู้พลิกเกมระดับโลก จะไม่มีแอปนี้ไม่ได้เลย TikTok ครับ จากบริษัท ByteDance ที่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกไปแล้ว คือมันเปลี่ยนวิธีการที่เราเสพโซเชียลมีเดียไปแบบตลอดกาลเลย พัน ล้านคน บวกบวกๆด้วยนะครับต่อเดือน นี่คือจำนวนผู้ใช้งานของ TikTok ครับ ลองนึกภาพพลังและอิทธิพลมหาศาลขนาดนี้ดูสิครับ คือมันเข้าถึงคนได้ในสเกลที่แพลตฟอร์มอื่น ต้องใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะทำได้ และนี่แหละครับ คือหมัดเด็ดของ TikTok Algorithm เอ ไอ ที่หลายคนบอกว่าฉลาดจนน่ากลัว คือมันไม่สนเลยนะครับว่าเรา follow ใคร แต่มันเรียนรู้จากพฤติกรรมการดูของเราล้วนๆเลย เพื่อสร้างฟีดวิดีโอที่ โอ้โห รู้ใจเราซะยิ่งกว่าตัวเราเองอีก จนหยุดดูไม่ได้ไงครับ และมันก็กลายเป็นมาตรฐานใหม่ไปเลยนะ ที่ยักษ์ใหญ่อย่าง YouTube หรือ Instagram ยังต้องรีบปรับตัวตาม มาต่อกันที่ Huawei ครับ บริษัทนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นแค่ผู้ค้ารายย่อยขายสวิตช์โทรศัพท์นะครับ เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วดูวันนี้สิครับ เดินทางมาไกลมากจนกลายเป็นผู้นำเทคโนโลยีระดับโลกไปแล้ว เคล็ดลับของ Huawei คืออะไร คำตอบคือการทุ่มงบแบบมหาศาลเลยนะครับ ให้กับการวิจัยและพัฒนา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ อาร์ แอนด์ ดี คือลองนึกภาพตามนะครับ มีรายได้มา หนึ่งร้อย บาท เอาไปลงทุนเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ถึง สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเลยนะ ซึ่งมันเยอะมาก และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้พวกเขากลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี ห้าจี ของโลก ทิ้งห่างคู่แข่งไปหลายก้าวเลยทีเดียว แต่ถ้าการพลิกเกมในอุตสาหกรรมมันยังน่าทึ่งไม่พอ ในส่วนนี้เราจะไปดูบริษัทที่ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกครับ คือพวกเขาไม่ได้สร้างแค่ผลิตภัณฑ์ แต่พวกเขาสร้างระบบนิเวศทั้งระบบขึ้นมาเลย หรือที่เรียกว่า Ecosystem ที่มันครอบคลุมทุกมิติจนเปลี่ยนวิถีชีวิตคนไปเลย เรามาเริ่มกันที่ WeChat จาก Tencent กันเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดของสิ่งที่เรียกว่า Super App ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่แอปแชทคุยกับเพื่อนธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือศูนย์กลางของชีวิตดิจิทัลในจีนอย่างแท้จริงเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ชีวิตทั้งวันจบในแอปเดียว คือตื่นมาคุยกับเพื่อน เดินไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็จ่ายเงินผ่านแอปนี้ จะเรียกแท็กซี่ก็ทำในแอปนี้ หิวข้าวเย็นก็สั่งอาหาร อยากดูหนังก็จองตั๋ว ทุกอย่างจบใน WeChat ครับ คือคนที่ใช้ในจีนเนี่ยแทบไม่ต้องกดออกจากแอปนี้ไปไหนเลยตลอดทั้งวัน และนี่ครับ บี วาย ดี หรือชื่อเต็มๆ ก็คือ Build Your Dreams บริษัทที่กำลังเขย่าบัลลังก์เจ้าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ถ้าเราไปดูตัวเลขการผลิตนะครับ จะเห็นเลยว่า บี วาย ดี ไม่ใช่แค่คู่แข่งที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก แซงหน้าเจ้าตลาดเดิมอย่างเทสลาไปแล้วด้วยซ้ำในหลาย ๆ ไตรมาส แล้วเขาทำได้ยังไง กลยุทธ์สำคัญของเขาเลยคือ การบูรณาการในแนวตั้งหรือ vertical integration พูดง่ายๆก็คือผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญเองเกือบทั้งหมดเลย โดยเฉพาะหัวใจของรถ อี วี นั่นก็คือแบตเตอรี่ครับ พอทำเองได้หมด มันก็เลยควบคุมต้นทุนและ supply chain ได้ทั้งหมด นี่แหละครับคือเหตุผลที่พวกเขาสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพดี ในราคาที่คนทั่วไปเอื้อมถึงได้ และบริษัทสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันครับ Shein แพลตฟอร์มแฟชั่นออนไลน์ที่เข้ามาปฏิวัติอุตสาหกรรมเสื้อผ้า ด้วยโมเดลธุรกิจที่ โอ้โห ดิจิทัลแบบสุดๆ เลย
ความแตกต่างของ Shein คือความเร็วครับ เร็วแบบไม่น่าเชื่อ คือในขณะที่แบรนด์แฟชั่นแบบเดิมๆเนี่ยเขาจะผลิตเสื้อผ้าตามฤดูกาล ผลิตทีละเยอะๆ แล้วก็เสี่ยงกับสต็อกที่ขายไม่ออกใช่ไหมครับ แต่ Shein ไม่ทำแบบนั้น เขาใช้ เอ ไอ ครับ วิเคราะห์เทรนด์แฟชั่นแบบเรียลไทม์เลย แล้วผลิตออกมาน้อยๆก่อน เพื่อทดลองตลาด ถ้าตัวไหนปังตัวไหนฮิต ค่อยสั่งผลิตเพิ่ม เป็นโมเดลที่ฉลาดกว่า เร็วกว่า แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าแบบคนละเรื่องเลย
โอ้โห ตั้งแต่โดรนที่เปลี่ยนมุมมองของเราต่อโลก อัลกอริทึมที่เปลี่ยนวิธีการเสพสื่อ ไปจนถึงรถยนต์ไฟฟ้าและแฟชั่นที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ตัวอย่างทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ย มันยืนยันภาพเดียวกันเลยครับว่า โลกของนวัตกรรมในวันนี้ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วจริง ๆ นี่คือ หก นวัตกรรมเปลี่ยนโลกที่มาจากจีนครับ แต่ละบริษัทที่เราพูดถึงมาเนี่ย พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า พวกเขาไม่ใช่แค่ผู้ตามอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นผู้กำหนดทิศทาง และสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว และทั้งหมดนี้ครับนำมาสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือ นวัตกรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ซิลิคอนแวลลีย์อีกต่อไปแล้ว แผนที่นวัตกรรมของโลกใบนี้ได้ถูกวาดขึ้นมาใหม่ และจีนก็คือหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลย และคำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆเลยก็คือ ในเมื่อเกมมันเปลี่ยนไปแล้ว นวัตกรรมเปลี่ยนโลกชิ้นต่อไปจะมาจากที่ไหนกันแน่ แล้วใครจะเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งต่อไป นี่คืออนาคตที่พวกเราทุกคนต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
เป็นไงกันบ้างครับทุกคน แล้วพบกันตอนถัดไปครับ